เมื่อเรียนวิชาพละ
อยากเรียนแล้ว
มาครับผมพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นะครับวันนี้ครูจะให้ทุกคนนะครับแข่งวิ่งกัน100เซนติเมตรนะครับเย้พร้อมแล้ว
ขณะนี้หมดเวลาแล้วค่ะเปลี่ยนคาบค่ะ
เอา โอเค วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับเชิญหัวหน้าบอกครับผมเอาไปโถ ยังไม่ทำอะไรเลยหมดคาบซะแล้วและเมื่อเรียนวิชาคณิต
เปิดหนังสือไปที่หน้า 28,000 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารกันนะคะ
เมื่อไหร่จะหมดคาบวะ
เออกูก็ว่างั้นแหละ
ที่นี้นะคะเราก็เอา2ไปหารกัน
ขณะนี้หมดคาบแล้วค่ะเปลี่ยนคาบ
ไอ้โม่ไอ้โม่ไอ้โม่หมดคาบแล้วเว้ย
เปลี่ยน จริงนี่ได้กลับบ้านแล้วเว้ย
เดี๋ยวกูต่อข้อนี้ให้มันจบก่อนนะคะมันจะไม่เข้าใจเอานะคะนิดเดียวค่ะนิดเดียว
เอาไปโถ
โอเคค่ะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะการบ้าน
ยังไม่จบอีกเหรอ
ให้เปิดไปที่หน้า 29,000 ค่ะแล้วมาทำหน้านี้ทั้งหมดให้มาส่งครูนะคะบอกผู้นี่นะหัวหน้าบอกค่ะ
อ้าวค่ำแล้วเหรอวะเนี่ยก็ว่ากูทำไมถึงง่วง
เฮ้ยไอ้โม่กลับบ้านดีๆนะมึงเจอกันพรุ่งนี้เว้ย
เฮ้ยเรียนยันค่ำเลยเหรอวะ